สวัสดีจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน มื้อนี้เนาะพากันมาเอาหญ้าสวนมันออกแล้วก็ตอนเที่ยงพากันหาอยู่หากินตอนเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าวแพทย์เพิ่นก็ตึกปลาอยู่เด้อ ก็อยู่ในหนองพายเสาเดือนอีกคือเก่าเนาะนี่ ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงพ่อแม่พี่น้องพากัน มาเอาหญ้าสวนมันออกเรียบร้อยแล้วก็หากิน ตอนเที่ยงเบิ่งหน้าได้ลายไปได้เบิ่ง อืมได้ลายเติบเลย ปลาปลานิลน้อยกับปลาเกล็ดแลบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตึกอีกบ่แพท น้ำฝนตกมาเมื่อน่ะก็เพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะน้ำก็ได้ ตึกงมดูแพท บ่งมนะ อืม เออ ปลาขอบ่ได้บ่ตึกเอาปลาขอ ตั้งแต่หลายเดือนพ่อแม่พี่น้องหากะฝนตกหว่างสองสามมื้อนี่เนาะ ก็แห้งอยู่หอดตกมื้อเดียวแล้วก็หายไปอีกพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันก็เพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะ บ่ถือจักโต ช่วงนี้สาวเดือนก็บ่ได้ค่อยมีเวลาลงคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเวียกหลาย ช่วงนี้มันเข้าหน้าเวียกแล้วเนาะสาวเดือนก็แบบมีเวียกหลายนะหญ้ามันออกเอาหญ้ามันออกแน่แล้วก็ ตกกล้าตกมุ้งเนาะ สาวเดือนก็สิบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปเนาะก็อย่าลืมกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนก็ได้ อย่าฟ้าวลืมสาวเดือนเด้อจ้ะ งมรถหน้าบ่าวแพท จักว่าถืกปลาขอ บรรยากาศก็แดดพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็น่าสิเกือบเที่ยงพอดีเนาะ คันมันโตใหญ่ก็เอาโลด โตชิ้นใหญ่ๆเนี่ยจักหน่อยก็เอาแล้วแหละสิถ้าเอาใหญ่จักหน่อย บ่ได้บ่ได้กินเด้
เราปล่อยตอนแรก
เออตอนแรกจังเอาปลานะ
ตาย แล้วพอเฮ็ดบ่ได้ห้าวมานะ
เฮ็ดหยัง
บ่ค่อยมีเวลาลงคลิปพ่อแม่พี่น้องเนาะเวียกงานก็หลาย
มีแต่ปลาน้อย
แต่ว่าตอนนี้ก็ สาวเดือนก็ครบนายพันเรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ตอนนี้ก็เหลือแต่เวลาพ่อแม่พี่น้อง ต้อง รอต้องรอเวลาอีกหึงอีกนานเนาะเวลานี่คือสินานเป็นปีสองปีบ่ฮู้ว่าสิผ่านหรือบ่เนาะ แต่ว่าผู้ติดตามสาวเดือนก็ครบหนึ่งพันแล้วจ้า มีบ่ ปลาขอบ่
อ้า ก็ขออะไร
เห็นนะอยู่นี่แล้ว
เสียดายเด้
มันออกนะออกแล้วนะฮะออกแล้ว
ตัวใหญ่บ่แพท
ผมลงกัน ดินหลงฮะ
เอ้ยเสียดายเด้
ไหนสิไหนตัวใหญ่จะได้เป็นสับแกนเลย
เออ
เอาใหม่ใหม่
ได้ปลาขอนี่นะฮะเด้ฮะเด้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 เพชร นี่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 ไปฮอดพุ่นละฮู้ฮู้ นั่นแหละมันบ่อนอยู่ในหันนะ
เอาลึกๆนะ จัด
แฮก็ใหญ่กว่าคนละแฮก็ได้
ลกคนแห้งอยู่ ไม่เบาๆลงนะ
มันใหญ่ซื่อๆบ่ ฮอดคือดังใหญ่แท้ฮอดเบาบ่
ใหญ่แต่ดังเลย
อืม
นี่น้อย
เอ็นเบาได
งมงม จิกดีๆเด้อคำถือปลาขอเด้อ
อ๋อ งงไปชิโร่ ป่าออกไป
มีปลาน้อย
ตอนนี้ไม่ได้เต็ม
มีปลาน้อย
เมื่อแรงละห้าว ตึกห้าวเอา
ตัวน้อย มีปลาน้อย
เอา เอามาไว้ที่ตึกไปหูกัน
นี่นี่มองกลางมันเนี่ย
อ๋อน้อยไปอีก
ยังจับมันไว้ โอ้ย
เอาตัวน้อยตัวน้อย
แม่นแล้ว
นี่
เจ้าเป็นนักดอก
ตัวน้อย
เป็นตึก
ถือกอยู่เขามีแต่ต้นน้อยๆน้อยๆละปล่อยมัน
มัน ยืดเด้ ยืดได้ที่นี่อะไร หนักมนุษย์ เอาละมืดไปทำ
นี่ฮะมาเริ่ม
ภาพสโลว์เนี่ย
บ้านมันจมลงก่อน
ไปแล้วก็บอกไง ไปแล้ว
ออกแล้วบ่ อ่า โอ้ยลูกแหมันเบาโพด
ว่าไป
ตีเลย
ว่าไปไหนเลย ไปไหนคือแม่เอาเอามานั่น
มีตัวนี้เนาะ
ยินบ่ดังไฟไว้แน่
อีเหือ
ไปแม่ปุ้ย ไปบอกพระเฒ่าตัวดังไฟแน่ไปนาง
แล้วยังเห็ดหัวอยู่
เออพอแล้วเห็ดหัวหาไป
อ๋อเสียวเสา
เออไอแต่ดังแล้วบ่
แล้วก็ปลาใหญ่ครับ
หืมบ่ได้ซ้ำมาตึกมึงดู
ดึงอาจารย์
มีตัวนี้เนาะ
อ่ะลูกมันราตรีวัน มา
มาเล่นมาตึกเลยเถื่อเนี่ยคันบอลี่รอจะไปทันมันบิน
มาบอก
เอารถเอารถ ปุ้ยเก็บนะ
นี่แต่ว่า ควรคุณแล้วมันขึ้นแคมน่ะได้ ขึ้นแคมได้ปลาขอจัง
หอมหอมแห้งเอ้ยออกเลย
อยู่ในนี่บ่
อยู่
นี่นี่
เออมีกวนรถ
อ๋อ
เหยียบลงเหยียบลง
มันบดทันเลย มันบ่ไปบ่ไปนี่นี่
เหยียบลงเหยียบลง
มันล่ม ฟ้าลมแห้งเลยเนาะ มันเห็นแล้วขึ้นมาขึ้นปลายเลยปลา เอามันได้
นี่เก็บไหม
ออกมาหลายปลานินยังมาปิ้ง
เก็บอ่ะผู้ใดผู้ผู้พูน
ยังพอยังคอยบ่
อ๋อมันหมุนตมได้ปะพอ
ช่างแม่ง
มันอยู่ที่ไหนแค่นี้
แค่นี้แหละช่างโอย
มันหมุนที่ต้ม มีตัวน้อย
ยันออกแล้วบ่จ้า
บ่มันหัวหมุนต้มแค่นี้เนาะ
แต่มันติดตีนผักเลยมันอยู่หัน
บอก ไว้ ฉันรู้อยู่แล้ว
บ่มี จะมันอยู่นี่
ว่าแต่
ยังหมุนที่ต้มพื้นมันยากมันลงบ่ได้พุง
มันแห่บ่
นั่นมันลงบริคุงใหญ่ ตัวพุ่งตัวบ่อ
โอ้ยโตบ่เอาตีนมันก่อน
เอ้า
คือตีนมันไหวจัง
มันหนักไปเหยียบมึงเดือด
เป็นได้เป็นได้
ได้แล้ว
ได้แล้วแพท
บ่เห็น บ่มีชัก
โอ้ย
ฮะ เรียบร้อย โดด แต่ก่อนมันเห็นตึกตึกตึกเลิกคะแนนมันอยู่
มาบอกมามาหมักย่องมา
เห็นบ่มันยังอยู่บ่
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
บ่อยู่เลยนะอื้อ
ตี
เกือบเนาะ